สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูเจรัตน์มงคลหรือครูเบลนั่นเองนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะอยู่กันในหัวข้อการคูณเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ เราไปดูมาตรฐานการเรียนรู้กันนะคะข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะตัวชี้วัดข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป หกทับเจ็ด ค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะข้อหนึ่งค่ะอธิบายวิธีการหาผลคูณของเศษส่วนและจำนวนคละ ข้อสองค่ะเขียนแสดงการหาผลคูณของเศษส่วนและจำนวนคละ ข้อสามค่ะมีความกระตือรือร้นสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนค่ะ พร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะมาค่ะกับการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนนะคะเราไปดูโจทย์กันค่ะวิมลใช้ริบบิ้นครั้งละเศษห้าส่วนเก้าเมตรและใช้เท่ากันทุกครั้งจำนวนสามครั้งวิมลใช้ริบบิ้นทั้งหมดกี่เมตร ในการที่เราอยากรู้ว่าใช้ริบบิ้นทั้งหมดกี่เมตรเราก็ต้องเอาแต่ละครั้งมาทำอะไรกันคะ ใช่เลยค่ะนำมาบวกกันนั่นเองค่ะเราก็จะได้ว่าเศษห้าส่วนเก้าบวกเศษห้าส่วนเก้าบวกเศษห้าส่วนเก้าก็จะมีค่าเท่ากับเศษสิบห้าส่วนเก้านั่นเองค่ะซึ่งเราสามารถที่จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณออกมาได้เป็น สามคูณเศษห้าส่วนเก้าซึ่งเท่ากับสิบห้าส่วนเก้านั่นเองนะคะ เราไปดูวิธีการคิดคำนวณกันค่ะ สำหรับสเต็ปในการคิดคำนวณนะคะสามคูณเศษห้าส่วนเก้าเริ่มต้นเลยเราก็ต้องนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษแล้วตัวส่วนคงเดิมไว้ค่ะเราก็จะได้ออกมาเป็นสามคูณห้าส่วนด้วยเก้าค่ะ เสร็จแล้วเราก็ได้ออกมาเป็นสิบห้าส่วนเก้านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ต้องดูกันต่อค่ะว่าเราต้องทำเศษส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะนั่นก็คือเอาแม่อะไรมาตัดดีคะ ถูกต้องค่ะแม่สามนั่นเองค่ะสามตัดสิบห้าได้ห้าแล้วสามตัดเก้าได้สามนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาเป็นเศษห้าส่วนสามค่ะซึ่งเมื่อเราได้ออกมาเป็นเศษห้าส่วนสามจะเห็นว่าเป็นเศษเกินใช่ไหมคะเราก็จะทำเป็นจำนวนคละให้เรียบร้อยค่ะก็จะได้ออกมาเป็นหนึ่งเศษสองส่วนสามนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นวิมลใช้ริบบิ้นทั้งหมดหนึ่งเศษสองส่วนสามเมตรนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ คราวนี้นักเรียนสามารถบอกครูเบลได้ไหมคะว่าการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนทำได้อย่างไรคะ เก่งมากๆเลยค่ะถูกต้องค่ะในการที่เราจะคูณจำนวนนับกับเศษส่วนเนี่ยทำได้โดยการนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษโดยตัวส่วนยังคงเดิมนั่นเองค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ การคูณเศษส่วนกับจำนวนนับค่ะในการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับไปดูกันค่ะ เศษสองส่วนสามของคัพเค้กสิบสองชิ้นเป็นคัพเค้กทั้งหมดกี่ชิ้น มาพิจารณารูปกันนะคะจากรูปคัพเค้กนะคะทั้งหมด สิบสองชิ้นนี้นะคะ จากรูปเราจะแบ่งสิบสองออกเป็นสามกลุ่มเท่าๆกันค่ะเราก็จะได้แบบนี้ออกมานั่นเองค่ะ แต่เราต้องการเพียงสองกลุ่ม ของจำนวนทั้งหมด ดังนั้นเราก็ต้องต้องการเพียงแค่นี้ รวมแล้วมีคัพเค้กทั้งหมดแค่กี่รูปคะ แปดรูปนั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยซึ่งเราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้ออกมาคือเศษสองส่วนสามคูณสิบสองเท่ากับแปดนั่นเองค่ะ เราไปดูวิธีการคิดคำนวณกันนะคะสำหรับการคิดคำนวณค่ะเศษสองส่วนสามคูณสิบสองสเต็ปแรกนะคะเราก็ต้องนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับโดยตัวส่วนคงเดิมก่อนค่ะเราก็จะได้ออกมาเป็นสองคูณสิบสองส่วนด้วยสามค่ะซึ่งสองคูณสิบสองได้ ยี่สิบสี่นั่นเองค่ะเราจึงได้ออกมาเป็นยี่สิบสี่ส่วนสามเสร็จแล้วเราก็ต้องทำการ หาหอรมอของตัวเศษและตัวส่วนค่ะเพื่อที่เราจะได้หาตัวเลขมาตัดทั้งตัวเศษและตัวส่วนให้ได้นั่นเองค่ะ แล้วเราก็ค่อยนำหอรมอหารตัวเศษและตัวส่วนให้เป็นจำนวนนับนั่นเองนะคะ เราก็จะได้หอรมอของยี่สิบสี่และสามคือ ใช่เลยค่ะสามนั่นเองค่ะเราจึงนำสามนะคะไปหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนเราก็จะได้ออกมาเป็นเศษแปดส่วนหนึ่งหรือเท่ากับแปดนั่นเองค่ะดังนั้นเศษสองส่วนสามของคัพเค้กสิบสองชิ้นเป็นคัพเค้กแปดชิ้นค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ไปค่ะในการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับทำได้อย่างไรคะใครตอบครูเบลได้ยกมือเลย เก่งมากๆเลยค่ะถูกต้องค่ะการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับทำได้โดยนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับโดยตัวส่วนยังคงเดิมนั่นเองค่ะ ไปดูตัวถัดไปกันค่ะในการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนบ้างค่ะเริ่มมีความยากมากขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตั้งใจสุดๆเลยนะคะ มาค่ะ รูปที่หนึ่งที่เกิดขึ้นนะคะจะเห็นว่ากระดาษแผ่นนี้ถูกแบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกันค่ะแล้วก็ส่วนที่ระบายสีเนี่ยเป็นเศษสองส่วนห้าของกระดาษหนึ่งแผ่น เอ ซึ่งเศษสองส่วนห้าที่เกิดขึ้นเนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราต้องการกระดาษไปใช้เศษหนึ่งส่วนสองของส่วนที่ระบายสี นี่ค่ะเศษหนึ่งส่วนสองเรียบร้อยแล้วนะคะคือเราก็ต้องใช้กระดาษเศษหนึ่งส่วนสองของเศษสองส่วนห้าของกระดาษแผ่นเดิมนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็จะได้รูปออกมาในรูปแบบนี้นะคะนั่นคือการหาว่าส่วนที่ใช้ไปเป็นเศษส่วนเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องทำยังไงคะ เก่งมากเลยค่ะก็ต้องแบ่งส่วนให้เท่ากันให้หมดถูกต้องไหมคะดังนั้นเมื่อเราทำการแบ่งกระดาษแผ่นเดิมให้แต่ละส่วนเท่าๆกันเราก็จะสามารถแบ่งได้เป็นสิบส่วนเท่าๆกันนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยดังนั้นการหาว่ากระดาษที่ใช้ไปคือเศษหนึ่งส่วนสองของเศษสองส่วนห้าซึ่งตามรูปก็จะเท่ากับ เศษสองส่วนสิบของกระดาษแผ่นเดิมนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะซึ่งเราสามารถที่จะเขียนประโยชน์สัญลักษณ์แสดงการคูณได้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษสองส่วนห้าเท่ากับเศษสองส่วนสิบนั่นเองค่ะ เราไปดูวิธีการคิดคำนวณกันนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยเศษสองส่วนห้านะคะสเต็ปแรกเลยเราก็ต้องนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วนค่ะเราก็จะได้เป็น หนึ่งคูณสองส่วนด้วยสองคูณห้าค่ะ ซึ่งก็จะได้เท่ากับ สองส่วนสิบนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาดูกันต่อนะคะเราต้องทำเศษสองส่วนสิบเนี่ยให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำซึ่งเราก็สามารถใช้แม่สองในการตัดนั่นเองสองตัดสองได้หนึ่งและสองตัดสิบได้ห้านั่นเองค่ะจึงได้ออกมาเป็นเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งส่วนห้าเป็นผลคูณของเศษหนึ่งส่วนสองกับเศษสองส่วนห้านั่นเองค่ะ ไปกันค่ะคราวนี้มีใครตอบครูเบลได้บ้างคะว่าการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนทำได้อย่างไรคะ โอ้โห ตอบกันทั้งห้องเลยเก่งมากๆเลยค่ะถูกต้องค่ะการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนทำได้โดยการหาผลคูณได้โดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วนนั่นเองค่ะ เราไปดูกันต่อเลยนะคะกับการคูณจำนวนคละค่ะ จากแผนภาพนี้ เขียนในรูปการคูณได้ยังไงคะ ถูกต้องเก่งมากๆเลยค่ะได้สองคูณกับหนึ่งเศษสองส่วนสามค่ะแล้วรูปนี้ล่ะคะ เขียนในรูปการคูณได้ไงคะ ใช่ค่ะได้สองคูณเศษห้าส่วนสามนั่นเองค่ะ นักเรียนว่าทั้งสองรูปนี้เป็นไงคะมีส่วนที่ระบายสีเท่ากันเลยซึ่งก็จะเท่ากับสามเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการคิดคำนวณกันนะคะ ในการคำนวณนะคะสองคูณกับหนึ่งเศษสองส่วนสามเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับสองคูณกับเศษห้าส่วนสามนั่นเองค่ะเอาตัวเศษคูณกับตัวเศษนั่นเองค่ะเราก็จะได้เป็นสองคูณห้าส่วนด้วยสามซึ่งสองคูณห้าได้เท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะได้สิบนั่นเองค่ะเราก็เลยได้ออกมาเป็นเศษสิบส่วนสามเสร็จแล้วเราก็ต้องนำเศษสิบส่วนสามไปทำเป็น จำนวนคละนั่นเองค่ะถูกต้องก็จะได้ออกมาเป็นสามเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะคนที่ตอบนั่นก็คือสองคูณหนึ่งเศษสองส่วนสามจึงมีค่าเท่ากับสามเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ ทั้งห้องช่วยครูเบลตอบหน่อยนะคะว่าการคูณจำนวนคละทำได้อย่างไรคะ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะการหาผลคูณของจำนวนคละนะคะทำได้โดยเขียนจำนวนคละเป็นเศษเกินค่ะแล้วก็หาผลคูณ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้ร่วมกันนะคะสำหรับความรู้ที่เราได้กันมาในรอบนี้นะคะนั่นก็คือสามคูณเศษห้าส่วนเก้าได้เท่ากับหนึ่งเศษสองส่วนสามค่ะ แล้วก็สองส่วนสามคูณสิบสองได้เท่ากับแปดนั่นเองค่ะ แล้วก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษสองส่วนห้าได้เศษหนึ่งส่วนห้าค่ะ และ สองคูณหนึ่งเศษสองส่วนสามได้เท่ากับสามเศษหนึ่งส่วนสามค่ะ คราวนี้ทุกคนในห้องนะคะเราจะทำการ แบ่งกลุ่มกันค่ะกลุ่มละ สามถึงห้า คนนะคะแล้วก็ให้ผู้แทนเนี่ย ลุกขึ้นมาจับสลากแถบการคูณเศษส่วนและจำนวนคละกันนะคะตอนนี้ลงมือจับกลุ่มกันเลยนะคะซึ่งถ้าเป็นการจับกลุ่มแบบออนไซต์ง่ายมากๆเลยหันหน้าสบตากันแล้วก็เอาเก้าอี้จับกลุ่มกันให้เรียบร้อยเลยค่ะแต่ถ้าเป็นออนไลน์ก็ไม่ยากเช่นกันเราสามารถเข้าไปจับกลุ่มกันในกลุ่มไลน์ได้เลยนะคะแล้วก็ช่วยกันวางแผนในการหาการคูณเศษส่วนแล้วก็จำนวนคละกับโจทย์ที่กลุ่มนักเรียนได้ไปได้เลยค่ะ ครูเบลให้เวลาในการทำทั้งหมด ห้านาทีนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ มาค่ะนักเรียนทุกคนเดี๋ยวเรามาร่วมกันสรุป การคูณเศษส่วนและจำนวนคละทำได้อย่างไรซึ่งมีด้วยกันทั้งหมดสี่แบบใช่ไหมคะมาดูกันเลยค่ะอันแรกเลยนะคะในการคูณจำนวนนับกับเศษส่วนทำได้โดยการนำจำนวนนับคูณกับตัวเศษโดยตัวส่วนยังคงเดิม ค่ะอันที่สองนะคะการคูณเศษส่วนกับจำนวนนับทำได้โดยนำตัวเศษคูณกับจำนวนนับโดยตัวส่วนยังคงเดิม ต่อไปค่ะการคูณเศษส่วนกับเศษส่วนหาผลคูณได้โดยนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วนค่ะและสุดท้ายการหาผลคูณของจำนวนคละทำได้โดย เขียนจำนวนคละเป็นเศษเกินแล้วหาผลคูณนั่นเองค่ะ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะตื่นเต้นแล้วว่าครูเบลจะสุ่มกลุ่มไหนออกมารายงานนั่นเอง กลุ่มที่ครูเบลสุ่มได้นั่นก็คือ กลุ่มไหนนะ กลุ่มที่สี่นั่นเองค่ะกลุ่มที่สี่ออกมารายงานได้เลยนะคะ ปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะ สำหรับกลุ่มที่สี่นะคะก็จะได้โจทย์ไปก็คือสองเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดคูณสามเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะมาที่วิธีทำค่ะเริ่มต้นเลยสองเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดคูณสามก็สามารถหาผลคูณได้โดยกลายเป็นยี่สิบสามส่วนสิบเอ็ดคูณสามค่ะแล้วเราก็นำตัวเศษมาคูณกับจำนวนนับนะคะเราก็จะได้เป็นยี่สิบสามคูณสามส่วนด้วยสิบเอ็ดซึ่งยี่สิบสามคูณสามได้ ถูกต้องเก่งมากค่ะหกสิบเก้าส่วนด้วยสิบเอ็ดนั่นเองค่ะเสร็จแล้วเราก็ต้องทำเศษเกินนี้ให้กลายเป็นจำนวนคละนะคะก็จะได้ออกมาเป็น ใช่ค่ะหกเศษสามส่วนสิบเอ็ดนั่นเองดังนั้นสองเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ดคูณสามจึงมีค่าเท่ากับหกเศษสามส่วนสิบเอ็ดนั่นเองค่ะเก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราก็ต้องไปทดสอบความรู้ของเรากันค่ะโดยการไปทำแบบทดสอบกันค่ะ ไปดูที่โจทย์กันเลยค่ะ ผลลัพธ์ของสิบเก้าคูณเศษสองส่วนห้าเท่ากับเท่าไหร่ไปดูสี่ตัวเลือกนะคะตัวเลือกที่หนึ่งค่ะสิบเก้าเศษสามส่วนห้า ตัวเลือกที่สอง สิบเก้าเศษสองส่วนห้า ตัวเลือกที่สาม เจ็ดเศษสามส่วนห้าและตัวเลือกที่สี่ เจ็ดเศษสองส่วนห้าค่ะครูเบลให้เวลาในการทำทั้งหมดสองนาทีนะคะลงมือทำได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะตอบครูเบลได้เลยค่ะว่าตัวเลือกไหนคือตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดคะ เก่งมากๆเลยค่ะถูกต้องเลยตัวเลือกที่สามนั่นเองค่ะคือเจ็ดเศษสามส่วนห้านะคะเราไปดูแนวคิดกันค่ะเราก็จะได้ว่าสิบเก้าคูณเศษสองส่วนห้า เราจะได้คำตอบเท่ากับเจ็ดเศษสามส่วนห้านั่นเองค่ะเก่งมากๆเลย ไปดูที่โจทย์ถัดไปเลยนะคะ ไปค่ะ ผลลัพธ์ของเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับเศษสามส่วนเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ ไปดูสี่ตัวเลือกกันค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งเศษหกส่วนเจ็ด ตัวเลือกที่สองเศษหนึ่งส่วนสอง ตัวเลือกที่สาม เศษห้าส่วนสิบสี่ และตัวเลือกที่สี่ค่ะ เศษสามส่วนสิบสี่ครูเบลให้เวลาในการทำทั้งหมดสองนาทีนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ หมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอบครูเบลได้หรือยังคะว่า ตัวเลือกไหนคือคำตอบที่ถูกต้องคะ ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ ตัวเลือกที่สี่นั่นเอง เท่ากับเศษสามส่วนสิบสี่ค่ะ เราไปดูแนวคิดกันนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณกับเศษสามส่วนเจ็ด ตัวเศษคูณตัวเศษ ส่วนด้วยตัวส่วนคูณตัวส่วน ก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับเศษสามส่วนสิบสี่นั่นเองนะคะ เก่งมากๆเลย ไปดูที่โจทย์ถัดไปเลยนะคะ ผลลัพธ์ของเศษสามส่วนสองคูณกับหกเศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับเท่าไหร่คะ ดูสี่ตัวเลือกค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่ง เก้าเศษสามส่วนสี่ ตัวเลือกที่สอง เก้าเศษสามส่วนแปด ตัวเลือกที่สาม หกเศษเจ็ดส่วนแปด และตัวเลือกที่สี่ หกเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ ครูเบลให้เวลาในการทำทั้งหมดสองนาทีนะคะ ลงมือทำเลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ตอบได้เลยค่ะ ตัวเลือกไหนคือตัวเลือกที่ถูกต้องที่สุดคะ ถูกต้องใช่เลยค่ะ ตัวเลือกที่สองนั่นก็คือเก้าเศษสามส่วนแปดนั่นเอง เราไปดูแนวคิดกันนะคะ เศษสามส่วนสองคูณด้วยหกเศษหนึ่งส่วนสี่ก็จะได้เป็นเศษสามส่วนสองคูณด้วยเศษยี่สิบห้าส่วนสี่นั่นเอง ซึ่งเมื่อนำตัวเศษคูณกับตัวเศษและตัวส่วนคูณกับตัวส่วนก็จะได้คำตอบออกมาเป็น เจ็ดสิบห้าส่วนแปดและทำเป็นจำนวนคละได้คือเก้าเศษสามส่วนแปดถูกต้องเก่งมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราทุกคนได้เรียนรู้ในเรื่องของการคูณเศษส่วนและจำนวนคละเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถามตัวเองนะคะว่าเราสามารถที่จะคิดคำนวณแล้วก็แสดงวิธีทำในการคูณเศษส่วนและจำนวนคละได้หรือยัง ถ้าเราทำได้แล้ว มองเพื่อนรอบข้างด้วยนะคะว่าเพื่อนสามารถทำได้อย่างเราไหม ถ้าเพื่อนยังทำไม่ได้ อย่าลืมที่จะเดินเข้าไปช่วยเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อให้เพื่อนจะได้เรียนรู้ไปเท่าๆกับเรา แล้วก็จะได้รู้ไปร่วมกันทั้งห้องเลย เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้การคูณเศษส่วนและจำนวนคละครูเบลก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ